Oh my god ล่าสุดค่ะน้องชิกิต้านะคะ จะไปปรากฏตัวในรายการลีมูจีนค่ะในตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขามีการเปิดเผยเบื้องหลังนะคะ ที่จะเป็นคลิปของน้องชิกิต้าร้องกับคุณลีมูจินของเรานั่นเอง โอ้โห เสียงโคตรเพราะเลย แล้วก็วันนี้ลูกสาวมาด้วยเสื้อสีน้ำตาล ซึ่งตัวอย่างที่ปล่อยออกมาค่ะ น้องชิกิต้ามาด้วย I love you สามพัน โอ้โห หูเคลือบทองมาก เพื่อนๆจะได้ฟังน้องชีนะคะ ร้องแบบเต็มๆ โชว์เสียงแบบหวานฉ่ำแล้วก็ไพเราะมากๆเลย
Where you ask, baby, take my hand. I want you to.
ซึ่งที่ผ่านมาก็จะมีรามิ น้องอายอน แล้วก็ล่าสุดเป็นคิวของน้องชิกิต้าแล้วค่ะแม่แม่ เอฟ ซี นี่ปลื้มหนักมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าเสียงใสๆค่ะทุกคน และนอกจากนั้นนะคะ ตัวอย่างก็จะมีเพลง Bye Bye My Blue
Nine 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 그대여
คาดว่าน่าจะมีหลายเพลงเนาะมาเสิร์ฟกันนั่นเองค่ะวิแต่ว่าเทปล่าสุดที่มีการเปิดเผยตัวอย่างออกมาคือเสียงดีมาก มีอารมณ์ของเพลงเสียงใสๆคือเข้ากันที่สุดเลยนะคะเนี่ย โอ้โห เป็นฝันที่แบบว่าเป็นจริงแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าอยากฟังน้องชิกิต้านะคะ ร้องเพลงแบบเต็มเต็มเต็มสักทีนะน้องเสียงเพราะมาก เสียงมีพลังค่ะ แล้วก็ร้องเพลงเกาหลี เสียงใสดุจแก้วหูฉันเคลือบทองเลยแก ซึ่งตัวอย่างนี้ก็เปิดเผยออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ไม่สามารถเอาเพลงมาได้เด้อ เนื่องจากลิขสิทธิ์รายการของเขานะคะเรียกได้ว่าเสียงเพราะมากค่ะ เป็นเสียงที่ฟังสบายหูสุดๆเลย จากที่ร้องเล่นๆในรถวันนั้นนะคะ สู่การได้ฟังเต็มๆเพราะๆในวันนี้แล้วค่ะ ขอบคุณ วาย จี ที่ส่งเต้าไปนะ
Baby, take my hand. I want you to be my
เรียกได้ว่าเป็นอีกครั้งค่ะที่ วาย จี ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆเลย อย่างไรก็รอเป็นกำลังใจให้น้องชิกิต้าได้เลยนะคะ แล้วก็รอฟังเพลงเพราะๆกันได้เลย สี่ พฤศจิกายนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาไทยค่ะ ที่ช่อง YouTube Channel เค บี เอส K-pop ค่ะ ใครที่อยากจะฟังคลิปเต็มๆนะคะ เดี๋ยวแอดจะปักลิงก์เพลงไว้ให้ด้านล่างนะที่เป็นตัวอย่างค่ะทุกคน
Be my husband, 'cause you're my Iron Man, and I love. Baby, take my hand. I want you to be my husband. Baby, take my hand. I want you to be my.